ได้เวลาของโลกนิทานสะพานสายรุ้งทอดยาว จากดวงดาวสู่ตัวเจ้า จากตัวเจ้า สู่ดวงดาว
นิทานเรื่องบุบบิบบูบี้ นานมาแล้วมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งมีนางฟ้าปกปักรักษาอยู่ มีแม่มดเหาะผ่านมา สาปต้นไม้ว่า จงหงิกหงิกงองอ ต้นไม้ที่น่าสงสารจึงต้องเติบโตอย่างหงิกหงิกงองอ นางฟ้าเวียนมาดูแลต้นไม้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฉันชอบที่นี่ ต้นไม้บอกแต่ว่าฉันกลับต้องหงิกหงิกงองอ
ตายจริง
นางฟ้าอุทานแล้วแตะต้นไม้ อวยพรว่า
จงหอมหวานเถิด
ต้นไม้จึงแตกดอกแรกออกมา ปีต่อมา แม่มดเหาะผ่านมาอีกครั้ง ต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างหงิกหงิกงองอ แต่มีดอกสีชมพูบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมหวานชื่นใจ แม่มดจึงโกรธมาก จงบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว แม่มดสาป ต้นไม้ที่น่าสงสารจึงต้องเติบโตอย่างหงิกหงิกงองอบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว นางฟ้าเวียนมาดูแลต้นไม้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฉันชอบที่นี่ ต้นไม้บอก แต่ว่าฉันกลับต้องหงิกหงิกงองอบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว
ตายจริง
นางฟ้าอุทานแล้วแตะต้นไม้อวยพรว่า
จงเป็นสีทองเถิด
ต้นไม้จึงผลิใบสีทองออกมาแซมใบสีเขียวที่มีอยู่เดิม ปีต่อมาแม่มดเหาะผ่านมาอีกครั้ง ต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างหงิกหงิกงองอบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว แต่มีดอกสีชมพูบานสะพรั่งและใบสีทองอร่าม แม่มดจึงโกรธมาก จงบุบบิบบูบี้ แม่มดสาป ต้นไม้ที่น่าสงสารจึงต้องเติบโตอย่างหงิกหงิกงองอบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว บุบบิบบูบี้ นางฟ้าเวียนมาดูแลต้นไม้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฉันชอบที่นี่ ต้นไม้บอก แต่ว่าฉันกลับต้องหงิกหงิกงองอบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวบุบบิบบูบี้
ตายจริง
นางฟ้าอุทานแล้วแตะต้นไม้อวยพรว่า
จงรอดพ้นผองภัยเถิด
ปีต่อมา แม่มดเหาะผ่านมาอีกครั้ง ต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างหงิกหงิกงองอ บูดบูดเบี้ยวเบี้ยว บุบบิบบูบี้ แต่ขณะเดียวกันที่หอมหวาน มีสีทองอร่าม และรอดพ้นผองภัย กิ่งก้านที่ผิดรูปผิดร่าง มีเด็กๆขึ้นไปนั่ง นอน ปีนป่าย สร้างบ้านอยู่ท่ามกลางใบไม้สีทอง สร้างรังอยู่ในหมู่ดอกไม้สีชมพู ลำต้นหงิกหงิกงองอกลับกลายเป็นขั้นบันไดให้เด็กๆไต่ กิ่งก้านที่บุบบิบบูบี้ ช่างเหมาะกับการเล่นของเด็กๆเสียจริง
นี่เป็นต้นไม้ที่ดีที่สุดในเมืองเลย
เด็กๆพูดกัน
มันหงิกหงิกงองอ บูดบูดเบี้ยวเบี้ยว บุบบิบบูบี้ แถมยังหอมหวาน สีทอง เหมาะให้เราเล่นเหลือเกิน
การกระทำของแม่มดกลายเป็นผลดีไปโดยไม่เจตนา แม่มดจึงโกรธมาก จนระเบิดออกราวกับลูกโป่งแตก แต่เด็กๆและต้นไม้มัวแต่เล่นเพลินจนไม่ได้สังเกตเห็น
ทางฝันแดนเทพนิยาย เปิดไว้ให้ลูกชื่นชม ลูกจงจำ ลูกจงจำให้ดี จำเรื่องที่แม่ได้เล่าให้ฟัง จำเรื่องที่แม่ได้เล่าให้ฟัง